สวัสดีครับกลับมากับเกมคนเมาภาค2เนี่ย
<laughs> ยังจะเอาอีก
คือ เอฟเฟกต์มันมีอยู่3อย่างแล้วก็เพิ่มความแหลกในการถ่ายไปด้วย อ่ะเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า คือมันจะหนักกว่าเดิมอีกครับ <laughs> มันยากเพิ่มเป็น3เท่าเลยฮะ แค่นี้กูจะไม่ผ่านเลยนะมึงจะเอา3เท่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลองเลยคลองเลยคลอง อันนี้เป็นกี่บล็อกวะเนี่ย
หนึ่งบล็อก
หนึ่งบล็อกอ่ะน่าจะโดดไหวนะ ฮึบเดี๋ยวเอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เห็นภาพเลือนๆว่ะ ครั้งนี้ยกที่2นะเมื่อกี้ขอแก้ตัวใหม่
กี้มันไม่หล่อมีการแก้ไขแบบเล็กน้อย
ฮึบนี่กูคล่องกูคล่องกูคล่อง ลงแบบนี้กูคล่อง จ้าเอาผ่านแล้วอันนี้กี่บล็อกวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันสูงกี่บล็อกวะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ไปดูเอาเอง
ไม่ขนาดกูมีเกมโหมดกูยังจำไม่ได้เลย
อ้าว รอบนี้ก็ไม่ไหวอยู่เนี่ย
วันนี้เราจะให้เปรมทดลองนะว่ามันยากขนาดไหน
อ๋อตาย
ครับ
ไป
โอ้ยดูเปรม
กลัว อึดจุ๊บอุ้ย
มองในระยะนี้มันเหมือนง่ายนะท่าน เดี๋ยว
อุ้ย
ให้กลับมาจุด
เทพ
checkpoint ถ้าถึงจุด checkpoint เดี๋ยวให้นี่ checkpoint คือ
มันเดินไม่ขยับเหมือน
ไหวไหม
ไม่ขยับเลยอึด
โอ้โหคนต้องเดินต่อไปฮะ เพื่อความฝันของเขา เฮ้ยแล้วตรงนี้จะโดดไหวเหรอวะ
นี่ก็ เออ